เออ ย้ายหม่องใหม่ให้แล้วพี่น้อง เอามาคอกหนูบัดนี้ หม่องนี้เป็นคอกหนูเด้นี่พี่น้อง ไอ้ตุนมา ตุนมานอนนี่ ตุน ตุน ตุนมาพี่ ตุน ตุนมาพี่มา ตุน มาแล้ว มาแล้วลูกแล้ว มา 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 เบิ่งนะพี่น้อง ลูกดกหลาย มาตุน มาตุน มา มานอนลงนี่ มาเร็ว มาแม่ มา ลูกบ่ได้กินนี่ เอ้า มาแม่ อีตุน อีห่านี่ เอาลง ไปละลูกกู ไปทางพุ่นแล้ว ตุน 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 มาแม่ ตุนนะ ตุนมา เบิ่งพี่น้อง ย้ายมาคอกหนู มาเร็ว ตุนมา มาเร็ว ตุน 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 มาแม่ มาแม่ มา มาแม่ ตุน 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 มาเร็ว มาเร็ว มานอนนี่ มานอนนี่ กูห้องยากแท้เดี๋ยวนี้ นอนลง สิฆ่าคอมันอยู่นี่ นอนลงนี่ นอนลง ให้ลูกกินนม นอนลง เออ นอนลง นอน นอนลง นอนลง นอนลงนะ เป็นหยังโน่นนี่ ฮะ อีตุน มึงคือเป็นตาซังแท้อีตุน ลูกกูสิตาย ได้หม่องนอนให้ใหม่แล้วพี่น้อง นอนนี่ละ นี่จะแล่นหน้าแล่นหลัง ฝนตก น้ำสิท่วมดัง นอนลง นอนลงอีนั่น ให้ลูกกิน ให้ลูกนอน เห็นบ่นั่น ลูกกำลังกินนะ แบ่งกันเลี้ยง คนละห้าตัว สอง สี่ สอง สี่ เอาเนย เนย เนย ครบปะนี่ โอ้ยพี่ นี่ ลูกเลยสิตาย เออ ไปเบิ่ง มี 245 24 อีกตัวหนึ่งเด้ เนย เนย เอา 245 โอ้ พี่ติ นี่ เด็กลูกกู ไปพี่ เอ้า <laughs> นอน นอน เปียกเบิดเลย อย่าพากันเว้ายาก อย่าฮ้ายกัน นอนนี่ละ